<laughs> สวัสดีครับ อยู่กับผมกับนายโอตี้นะครับผมคนเดิมนะ คือถามว่าไอ้เหี้ย <laughs> เจอหน้านี้ต้องบอกว่าไอ้เหี้ยเลยนะ ไอ้เหี้ยเกมดราก้อนบอลมึงยังเล่นไม่จบเลย มึงมา One Piece แล้ว <laughs> ก็ขออภัยอย่างยิ่งนะ ตอนนั้นผมเล่นแล้ว save มันหาย เดี๋ยวผมจะไปนั่งเล่นใหม่ให้แล้วกันนะ จนถึงตอนที่เล่นค้างเอาไว้ แต่ว่าวันนี้ขอ One Piece ก่อนแล้วกันนะ พอดีว่ามันร้อนวิชา เพิ่งไปดูลูฟี่มา โอ้โห ใส่บัตรแบบปืนกลยางยืดเลยอยากจะสัมผัสอีกครั้งนึง สัมผัสกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะ ก็กับเกม One Piece ซึ่งผมจำได้ว่าเกมเนี้ยเคยทำให้ผมนั้นโดดเรียนวันหนึ่งเลยอะเพื่อนั่งเล่นเกมนี้เกมเดียวอะ <laughs> เอาระดับเอาธรรมดาแล้วกันนะ เราไม่ได้เทพขนาดนั้น โอเคมา ก็ภาพก็หลวมๆนะ หมัดปืนกลยางยืด หนึ่งในดวงใจคุณ แน่นอนว่าหลายครั้งด้วยกัน ทุกคนก็ต้องเจอ แป๊บนึงผมขอ ค่า ขอ อ้อ นี่ นี่ก็จะเป็นปืนยางยืด โอเค ลุย อะไรเนี่ย R R R ก็เท่ากับ อ้อ ตัว S โอเค เยี่ยม อ๋อ เราสามารถเลื่อน ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนาน อ๋อ อย่างนี้ได้ด้วย โอเคครับผม มาเราเรียนรู้ เดี๋ยวเราได้เรียนรู้แล้วนะ จุดนี้นะ ครัช หมัด หมัด มีหมัดให้หมัด มีกลวยให้กลวย จะหมัดจะมวย จะกล้วยอะไรก็เข้ามา แต่มีมีดอย่างนี้ เข้ามาทีละตัวดีกว่านะน้อง พี่มีแต่หมัด น้องมีมีด พี่ไม่สู้ ใจเย็นน้อง ใจเย็น แล้วก็เล็งกูไปโกอย่างเดียวเลย อ่ะเดี๋ยวระเบิด ระเบิด ระเบิดอะ เอ้ย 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 อุ้ย เชี่ยมึงจิ้ม จิ้มทำไม อย่าน้อง พี่ไม่เล่น อ่ะ เดี๋ยว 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 เฮ้ย แอปเปิล แอปเปิล อาจจะมา ไอ้หนู มาไอ้หนู ทำไมมึงแอปจังเลยเนี่ย โอ้ยเหี้ย วิ่งมามึงทิ่มกูเลย แป๊บนึง เดี๋ยว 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 แสดงว่าตรงนี้มันต้องมีของดี ไอ้เดี๋ยว เดี๋ยว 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 อ๋อ ไอ้เหี้ย จับอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า อ้าว ชิบหาย กดใช้เล่นไปแล้ว โอเค ไอ้ยา ไอ้เหี้ย เกือบ เสียวโว้ย ไอ้ยา ยา ไอ้สัตว์เอ้ย เอางี้ใช่ไหม หือ มานี่ ได้เหรียญนะครับ อ่ะแป๊บนึงไม่ ข้างบนต้องมีดีอะไรถึงทำให้เรานั้นต้องจิตใจ ข้างบนมีอะไรวะ ไหนวะมีอะไร มันมีอะไรเลยกลับอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า แล้วมึงสร้างไว้ทำมะเขืออะไรเนี่ย เออสร้างไว้ทำมะเขืออะไรวะไม่มีอะไร โอ้โหตรงนี้แหละแว้น ซินเดอเรลซีดานเรียกพ่อเข้ามาน้อง ด่าหน้ากันเข้ามาเลยพี่รับหมดน้องรับหมดรับหมดจะหมัดจะมวยจะกล้วยก็มานะกล้วยเล็กกล้วยใหญ่ไม่กลัวนะ กลัวไม่แข็ง จะเล็กจะใหญ่ก็เสียวได้เหมือนกันนะน้อง เก็บข้าวปั้นมีอะไรให้กูเก็บอีกไหม ไม่มี มีเปล่าฝั่งนี้มีเปล่าไม่มีโอเคไม่มีเซฟไม่มีอะไรแล้วขึ้นข้างบน เฮ้ยจะรอเลย เดี๋ยวดิ ไอสัตว์จะรีบ รอกูด้วย เดี๋ยว เตะหนึ่งทีรู้สึกดี รู้สึกเซ็กซี่เลยทีเดียวนะ โอ้โหอย่างนี้มัน พุ่งอย่างเดียวน้อง น้องน้องเอ้ยไอสัตว์เอ้ย สักทีดิสักทีดิ บาสุก้าอย่างยืดรู้สึกดี ถึงแม้จะโดนทิ่ม โถไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์อยู่ลงมากลางวงเลยใจเย็นน้องทุกอย่างมีทางแก้ นี่ก็พุ่ง ลงมานี่ไม่จะดาน่ะหนึ่งเดี๋ยว ปืนพกยางยืด ยังไงอันนี้ปืนพกยางยืดใส่ไปทีนึงก่อนครับ วิ่งเข้าไปเสริม ยังไงวะเนี่ยเตะหนึ่งทีรู้สึกดีโอเคหนึ่งทีเท่านั้น ชึบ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 เล่นดีๆเล่นดีๆ โอเคเราได้คุยกับโคบี้อ๋อเจ้าโอ้อะ กูว่ากูจะไม่โดนแล้วนะ โดนจนได้ เย้ mission แล้วตาแรกไหนค่าหัวขึ้นมาสักเท่าไหร่เนี่ยลูฟี่46,000 เบลลี่ตอนนี้ค่าหัว ไป เก็บเหรียญไม่ครบอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ที่หลังแล้วกันนะไม่เป็นไรเราเล่นให้จบกันก่อนดีกว่า ด่านนี้ผมชอบมาก โอ้โหเพลงกวนตีนว่ะ ว่าไง นาย เฮ้ยนาย นายเดี๋ยวนายก็ต้องมาเป็นลูกน้องเรานะเข้าใจปะ เข้าใจปะเดี๋ยวนายก็ต้องมาเป็นลูกน้องเรา เดี๋ยวเรามานะมีธุระ <laughs> ไป ไปบุกตะรุยจะมาโอ้โหสัตว์โด ใจเย็นมึงวิ่งเข้ามานี่กะเต็มเหนียวเลยนะมึง โอ้โหสัตว์ใจเย็น ชิบหายละโอ้มีปืนมีปืน ทำไมเล่นปืนผ่าหน้าไม้อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยสอนหรอว่าห้ามเล่นน่ะของอันตรายอย่างเงี้ย อ้าวอ้าวอ้าวยังไงไม่เรียกเจ้าของมาเคลียร์ฮะปล่อยหมามากัดได้ยังไงไปเรียกเจ้าของมาเคลียร์มึงเจ้าของใช่ไหมฮะ เจ้าของเหรอ อ๋อกดผิดไอสัตว์ ไม่ได้เล่นนะ มันอย่างครั้งล่าสุดที่ผมเล่นในเกมบอยไงเกมเนี้ย นะ ไม่ได้เล่นในคอมพิวเตอร์อย่างนี้ มาโอ้มาจะหมัดจะมวยจะกล้วยแล้วก็มาโอ้ยอยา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 น้องน้องน้อง อย่าทำอย่างนี้น้อง เอ้ยเอ้ยไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกโอ้ยเคียกลางงูอีกแล้วกูอู้โดนอีกแล้วทุกดอกเลย ไอ้เคียนี่ ก็ยิงจังเลยยิงทำควยแงหนาเนี่ยฮะ อะไรเนี่ย ขี่ต้องหากุญแจ ไม่มีอ่ะไม่เอาเราอย่าเพิ่งมาเก็บสมบัติเราห่วงเรื่องผ่านด่านก่อน เฮ้ยหนึ่งทีหนึ่งทีรู้สึกดี อ๋อไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์วิ่งมานี่ ซัดหน้าไปทีหนึ่ง นาย เก็บก่อน ปึ๊บ แอปเปิลแอปเปิลบักแอปเปิล ยิงดิ ชิบหายแล้วชิบหาย เอ้ยรอกูด้วย หาระเบิดเหรอ ระเบิดกูจะเอาจากไหน ไม่มีระเบิดนะครับ โอ้หลังไอ้สัตว์ ถึงยังไกลยังโอ้ยสัตว์อีกแล้วแบบวิ่ง คือแบบคือประมาณว่าแบบกูวิ่งมาเนี่ยกูโดนทุกดอกเลยครับ นะ กูโดนเอ้ยเชี่ยใจเย็นใจเย็น ไม่ได้เล่นนานฝีมือตกลงไปเยอะนะ แต่ยังคงจำได้อยู่ว่าตรงนี้มี2ต่อ ไอ้สัตว์ ปิวไป ไอ้เหี้ยหลังกูหลังกู หลังกูเนี่ย อะไรเล่าอะไรเล่าวะจะหมัดจะมวยจะกล้วยอะไรก็มากล้วยเล็กกล้วยใหญ่ กล้วยเล็กไม่กลัวกูกล้วยไม่แข็งอีหนูยังไงยังไง อะไรอะไรวืดวืดว้าวว้าวว้าวชาวบ้านเรียกว่าว้าวช่วยตัวเองอ่ะ ชาวบ้านเรียกช่วยตัวเองนะน้องนะเอาเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นน้อง ข้างบนนี้ต้องมีอะไรโอ้โหสัตว์ดีต่อยดักไว้ก่อนนี่เหี้ยง้างมาแต่ไกลเลยเอากูตกใจอะเนี่ยไอสัตว์หมาหัวควายเฮ้ยอย่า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 กัดน้องอย่าอย่า ยังไม่ฉีดยาอย่ากัดน้อง เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวน้อง พี่ไม่เล่นโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ กูว่าแล้วมันต้องมีอะไรมีเหรียญ ใครทักเฟซกูมา ใครทักเฟซกูมา เออใจเย็นใจเย็นไอสัตว์เอ้ย โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิเข้าปั้น น้องเข้าปั้น นะ แป๊บนึงทักเฟซไม่ได้ดงไม่ได้ไม่ทงไม่ถามสุขภาพกูเลยสักคำนะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปว่าไงหนู โอเคเดี๋ยวฉันจะทำการไปช่วยโซโล ว่าไงโซโล ฉันจะไปหาดาบมาให้แกนะโอเคปะแกก็ต้องมาเป็นเบ๊ให้ฉันโอ๊ย ไอหมาเฮีย เอ้ย หมาเฮีย บาสุก้าอย่างยืด หมดยังคะหมดแล้วลุยค่ะต่อเลยยาวๆอยู่ไหนเนี่ยไปทางไหนอ้าวว่าไงว่าไง ได้ข่าวว่าไปฝึกกับโคบี้มาโอ้ยสัตว์ ทางไหนวะทางไหนวะ เออโหเลือดลดเป็นน้ำโผล่มาโผล่มา ขำเหรอ ตลกเหรอฮะตลกเหรอ ตลกเหรอขำเหรอขำเหรอเป็นไงล่ะมึงฟองขึ้นเลยนะ เป็นปูเลยทีเดียวนะ อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวแม่งลามาเรื่องการเมืองการเมืองนี้ย่ำแย่อยู่นะ สถานการณ์ไทยไม่ดีไม่ดีฮะ ค่าหัวขึ้นเป็นอะไรเนี่ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย 100,000เหรอ100,000 ล้านเบลลี่ ไอ้100,000เบลลี่โอ้ได้ดาบมาแล้วครับ ได้ดาบของโซโลมาเล่มหนึ่ง โอ้โห นี่ด่าน3จำได้ว่ามันต้องเป็นบอส โอ้เสียงนี้ใช่เลยนี่ vs boss นะ ว่าไงน้อง อะไรบนน้ำคานขวานใหญ่ๆนั่นน่ะ ไม่ได้แดกพี่น้อง เป็นไง โอ้โห เทคนิคการหลบแบบ footwork แบบดิจิตอลกดโดดครั้งเดียว โฆษณาซะเยอะกดโดดแม่งก็หลบได้ไรเหี้ยเอ้ยอย่ายิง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 น้องน้องอย่ายิงน้อง ยังไงยังไง ไอ้อย่าน้องไม่ดีพี่ไม่เล่นไอ้จะเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไง เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวได้รู้เลย เฮ้ย อะไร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  ไอ้ที่นี่ก็สั่งคนจังเลย บ้าอำนาจเกินไปแล้วนะฮะ มึงใช้ภาษีของประชาชน ยังบ้าอำนาจเกินไปโดนสวน สักทีดูดี โอ้ยเหี้ย เอาไปกิน ดอกนี้เน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยนะน้องนะ เรียกได้ว่าต้องงัดท่าไม้ตายขั้นสุดยอดมาอัดใส่หน้ากันเลยทีเดียวนะครัชนะ ได้มาเป็นพวกแล้วโลโลโนอาโซโล ได้ผ้าพันท้องไปอันหนึ่งนะก็จบไปกับอีก mission หนึ่งนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเราจะ ไม่เล่นจบแบบทีละ map ทีละ map หรอกแต่ว่า เอ้ยมีโบนัสนี่หว่าจัดโบนัสสักหน่อยสิ ก่อนจบคลิปเอ้ยไอ้เหี้ยใจเย็น ฟึบ บิน หลักๆของการ เล่นโบนัสนี่ไม่ค่อยได้ต่อยครับจริง ต้องเรียบเก็บให้หมดครับ ไอสัตว์ใจเย็น โอเคได้2ตัวครับ โบนัสนี่วัดจากเวลานะถ้าเราทำเวลาสัก30วินาทีอย่างเงี้ยเหลือสัก30วินาทีมันก็จะให้เรามา3ตัว ใช่ ก็จบเป็นกับคลิปนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้าโอเคนะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย